โอ้ โอ้ยล่ะเสียงเอ๋ยเพิ่นว่าเสียงดังก้อง สบายทองมาห้องทรง ออกอากาศอยู่ปงปง ขอแฟนคอย แม่ละใส่เชีย ขอแฟนคอย ให้ซอยเชีย น้อง โอ้ย ลานา ลานา ลาพี่น้องไทยเอาใจร่วมสามัคคี เด้อท่าน อย่าได้มีภัยผ่านของสินทานให้มันเพิ่มไว้เสื่อมสอนว่าแต่งบุญ ละยาก่อการให้วุ่นอย่ากวนคุณดอกคือตม อย่าทำลายสังคม สิสุมเลิงคือ น้ำ อย่าตามแฟชั่นจนลืมของโบราณนั้นไปย่องซุ่มเบือน อย่านินทาว่าเพื่อน ซุ่ม เสือว่าหมู่เดียว อย่าไปเที่ยวทั้งรวมกับคนพานมันปีดปอง พาไปปีดกองปีดทำนองอีกด้วย ทั้งผิดเยื่องว่ายังเด้อ สมัยเรียนอย่าฟ้า เริ่มเพิ่มความรักให้นักอก อย่าลงเที่ยวทางหก สอบ่เห็น วิธี แก้ หัวจักแปลความหมายใด ทั้งงูน้ำเบาไปให้มันได้ คุณค่ อย่าเอาไปหน้าอย่าเอาตาเที่ยวจ้อง มองบังว่านางวง อย่าไปหลงน้ำไผ่ให้โลไปทั่ว ขันคนใดเมามัว จนทนตัวบ่ได้ สิวายสิ้น แม่ละสิ่งของ สิวายสิ้น แม่ละสิ่งของ โอ้ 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 นา ค่ะ10 นิ้วสาวสบายท้องงามจิตให้เอื้อนว่าผู้สาวก่อนดอกเนาะให้ใส่คำแทนตัวว่าสาวก่อนดอกค่ะ <laughs> ก่อนสิเฒ่าไปกว่านี้นะคะ โอ้ขอบคุณค่ะ ไล่ให้เต้ยมันบอกคะ <laughs> 10 นิ้วสาวสบายท้องงามจิตขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านสมปอยเนาะค่ะ บ้านไกลจิตติดเคียงติไม่แรงเชี่ยแรงใจ ผู้มีบุญหลายค่ะมือนี้จังได้มาพบมาพอกันค่ะก็ขอขอบคุณขอบคุณเจ้าภาพศรัทธาที่ได้สร้างจอง ซุปเปอร์มหากาฬของคุณแม่ปทุมทิพย์สีทองมือนี้ กะผิดพลาดตรงใดกะกราบขออภัยไว้ณที่นี้เด้อค่ะพี่น้อง ค่ะบุญบ้านเฮาคอยเล่นคอยกินเนาะค่ะ เอาตามมวลตามบ้านเฮานี่ล่ะ <laughs> ค่ะ มื้อนี้ซุปเปอร์มหากาฬมอบให้ สบายท้องงามจิตมารับบทเป็นสาวคำนาง มีแต่พอผู้มาลาดแม่ปัสนีเป็นผู้เลี้ยงมาป้าใหญ่มีสนมพี่เลี้ยงน้ำกันกันหลายคนบ้ามื้อนี้คำนางสิขึ้นไปฟังคำปรึกษาของเสด็จพ่อกับเสด็จแม่มังคณา อันนี้ละศรัทธา วาสนาเคยหัวแบงมาเคยแข่งแสงอันดับ หาต่อจับบ่มีทัน อย่าคิดฝันสิแหง ลา กำลังใจยังแข็งกล้าเอาละใจนอเป็นเขต บ่มีหลบหลีกเว้น แว เวอจากสนาม เชิญติดตามข่าวนี้บนเวทีบ่ ต้องห่วง ท่านใจหวานได้แต่งบวง ไว้คอยอ่างรัดกะแต บอนได้ผิดให้คิดแก่กะแต่ตายคติกา ประชาชนก็ยอมรับถ้วยสารเหนือใต้ มอบไปท่านใจแต้มพญาแก งน้ำไตตอน ปทุมที่เป็นผู้ปันกสัน แต้มเติมพญา ตกมาในปีนี้บ่มีแนวเปื้อนคือแสงเดือนแจ้งสว่าง สายทางเดินสีลาบเลื่อนบ่มีเสียนดอกแลนา เชิญติดตามนิทานใด เว่าไปหลายมันยาวยืด ฟังเสียงทืดเทือเท่า ย่ำเดือน เก่าหาฝน หลายปีมา ล่วงพ้น คำนางใหญ่โนเป็นสาว19 ปีสิถึงสาว ย่านแก่เกินนกกายลำ เออ พระจอมธรรมวันเว้าคำนางเดาขาดเครื่อง บิดามีขันเหลืองเว้า แต่ยามเศร้า ดอกก้อนง่าย แต่ยามเศร้า ดอกก้อนง่าย โน โอ้ย ลานา ลานา